อยู่ที่เราหมดไม่ให้ความตั้งใจเลย ไม่ให้ความตั้งใจเราเลยทั้งขยันทั้งเดินแล้วบอกให้มวยเดิน
ด้วย ขึ้นเลย
ไม่เป็นไรเราเราเราพอใจแล้วแค่นี้เราพอใจ
หมดยกห้ามั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับว่ายกสี่เราได้ยกสี่เราก็เดินเราไม่แพ้
ยกสี่ก็ ยกสี่ก็มั่นใจแล้วใช่ไหม
ยก ยกห้าเราก็ไม่แพ้ครับยกห้าเราไม่แพ้
มาได้ไปได้มา
พอใจแล้วพอใจแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นักกัมปนาทว่าไงครับหมดยกห้า
ก็ ผมมองว่าเราชนะเพราะหนึ่งสโลแกนของโบเอเนล่าคือให้มวยเดินให้มวยขยันเราทั้งขยันทั้งเดินแต่ว่าออกมาเสมอก็ไม่เสียหายครับไม่เสียหาย
วันนี้พอใจกับกับลูกศิษย์ไหมครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้เลยนะ
ถ่ายมาตั้งแต่เด็กเลย
ก็ออกมาดีๆแล้ว
เฮ้ยไม่แพ้ เสียดายครับผมไม่แพ้ผมมองผมว่า
ก็สักร้อยสามสิบ
มวยยกสี่มวยยกสี่เราชนะเยอะแยะเลยยกสี่ ถ้าจับวงใน จับวงในให้เราตีนิ่งเลยไม่มีคะแนนมวยเดือดด้วย ต้องวิ่งหนีอย่างเดียวมั้งถึงจะชนะ
เขาดีอย่างเดียวเลยไม่เป็นไรหรอก
มวยหนีเชือกง่าย
เบื้องหลัง งานกับธงสยาม
ถ้าจะตีได้ไงเราเป็นเรา
หน้าตายังยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีมากครับ หรือว่าเผด็จศึกครับเผด็จศึกก.กัมปนาท